พื่อนๆจำได้ไหมครับว่าเจ้าช็อกโกแลตเนี่ยเคยมีคลิปออกมาว่าขายกันถ้วยละ 20,000 บาท เมื่อตอนที่หลุยส์วิตตองคาเฟ่เนี่ยเปิดใหม่ๆ ช็อกโกแลตถ้วยนี้นะครับราคา resale เนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาทเลยครับกระแส fever มากๆเลยสำหรับหลุยส์วิตตองช็อกโกแลต spread ทำจากวัสดุพรีเมียมนะครับรังสรรค์อย่างพิถีพิถันโดยแม็กซิเม่เฟเดริกเชฟทำขนมชื่อดังที่ได้รับรางวัลมากมาย และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทำช็อกโกแลตให้กับ LV มาโดยตลอดครับตอนนั้นนะครับช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยพุ่งไป 20,000 เพราะว่ามีแค่ 2 สาขาในโลกครับคือที่ปารีสกับสิงคโปร์แต่ว่าตัวนี้นะครับผมไปได้มาจากหลุยส์วิตตองคาเฟ่ที่นิวยอร์ก
เรามาลองชิมตัวเขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะใส่ถั่ว hazelnut นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้อารมณ์กินแล้วแบบเหมือนช็อกโกแลตมันมันมันข้นมากๆครับ กินครั้งแรกเหมือนกินเฟอร์เรโรโรเชอร์แต่ว่าเข้มข้นกว่า ช็อกโกแลตมันหอมกว่า อร่อยใช้ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นโกโก้นะครับ ช็อกโกแลตเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆกันครับ ก็คือจะมันมันนัวๆหน่อยนะครับ แล้วก็เข้มข้นมากๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นวานิลานะครับ มันเหมือนกินช็อกโกแลตนมเหมือนกินช็อกโกแลตนมวานิลา
หากใครที่มี plan แวะไปนิวยอร์กนะครับและอยากจะไปลองชิมเนี่ยก็ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่ที่ถนนฟิฟท์อเวนูไม่ต้องหาซื้อในราคา 20,000 บาทแล้วครับ สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามได้ที่ช่อง Dr.Brandname ได้เลย